ทราบไหมคะ อยู่ที่ไหนเราก็สามารถที่จะถวายแสงสว่างบูชาพระพุทธเจ้าได้ โดยที่ไม่ต้องไปวัดเลยด้วยซ้ำ
อืม ยังไงเหรอคะอาจารย์
ง่ายนิดเดียวนะคะ เวลาที่เราไปที่ใดก็ตามค่ะ ถ้าเกิดว่าเราพบเห็นแสงสว่าง อย่างเช่นมีการเปิดสวิตช์ไฟ หรือเห็นแสงไฟ จากโคมไฟต่างๆ หรือเห็นใครเขาจุดเทียน ถวายพระ เราก็สามารถที่จะอธิษฐานได้ หรือว่าเราพบเจอแสงพระอาทิตย์ เราก็สามารถที่จะอธิษฐานได้ค่ะ
หมายถึงว่าเราไม่ต้องไปถึงวัดที่จะไปเติมน้ำมันตะเกียงนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ อยู่ที่ใดเวลาใด ถ้าพบเห็นเราสามารถที่จะอธิษฐานได้ทันที วันละกี่ครั้งก็ได้
อืม แล้วบุญที่ได้จะเหมือนกันไหมคะ
เหมือนกันค่ะ เราน้อมจิตอะค่ะ โดยที่นึกถึงหลวงปู่ดู่ หรือว่าภาพใครจะใหญ่เกินกรรมที่มี4องค์นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นให้นึกไปที่พระพุทธเจ้าอยู่ด้านหลัง นับเป็นล้านๆพระองค์แบบนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็อธิษฐาน โดยที่ใช้คำอธิษฐานว่าโอมอัคคีไฟฟ้า พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เป็นการถวายแสงสว่างบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
แล้วถ้าเกิดว่าเราเห็นผ่านทีวีล่ะคะว่าเขากำลังจุดเทียนอยู่
ได้เหมือนกันค่ะ อธิษฐานได้เลย
แล้วแบบนี้ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
จะทำให้เราพบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรือง นำไปในทางบุญทางกุศลค่ะ
อืมหมายความว่าเราสามารถทำได้ง่ายๆทุกวันที่บ้านตื่นมาก็ทำได้
ใช่ ง่ายนิดเดียวนะคะ
วิธีปฏิบัติง่ายๆ สามารถทำตามได้ดังนี้นะคะ
ขณะที่อธิษฐาน ถ้าเกิดว่ากำพระได้ให้กำพระด้วย หรือว่าถ้าเกิดไม่สะดวกก็ให้แตะที่แหวน เราน้อมจิตอะค่ะ โดยที่นึกถึงหลวงปู่ดู่ หรือว่าภาพใครจะใหญ่เกินกรรมที่มี4องค์นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นให้นึกไปที่พระพุทธเจ้าอยู่ด้านหลัง นับเป็นล้านๆพระองค์ โดยที่ใช้คำอธิษฐานว่าโอมอัคคีไฟฟ้า พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอธิษฐานตามนะคะว่าขอให้แสงสว่างทั้งหมดนี้สว่างออกไปทั่วทั้ง3แดนโลกธาตุตลอดเวลาตลอดกาลด้วยเทอญสาธุ
เวลาเขาจุดไฟแช็ก เขาก็ โอมอัคคี พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เขาจะได้บุญจากการบูชาไฟไหมครับ ได้อนุสติ คำว่าอนุสติ คือการตามระลึกถึงพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ เหมือนคนถวายข้าวพระพุทธ เขามอง เขาถวาย มันได้พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ มันได้กระแสของบุญ พระอาจารย์วรงคตวิริยธโร หลวงตาม้า วัดถ้ำเมืองนะ บรรยายธรรมวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565